ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูการทำงานของทหารนะครับ ที่หัวฝายนะครับ กำลังทำพนังกั้นน้ำอยู่นะครับ ที่ อำเภอแม่สายนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ทำไอ้
ถม
พนังกั้นน้ำนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็
ถมไปเนี่ย
กำลังจะเอาดินนะครับมาถม เอาดินจากน้ำนะครับมาถม
ถมถมถมนะครับถมไป
ถมข้างหลังกำแพงอีกทีนะครับไล่ไปจนถึง
ถม ก็กันไอ้
นู่นเลยนะครับ
น้ำเนี่ย
ก็ กั้นแบบให้
ถมไปถึง
น้ำมัน
ไปต่อโรงแรม
มาเท่าไหร่กำแพงก็ไม่พังนะครับ
เอจีน่า
เพราะว่า มีดินกั้นอยู่นะครับ
ดูแบบลานลานรีสอร์ท
ตรงนี้ก็เป็น
กว้าง
อ่า ตรงหมู่บ้านถ้ำผาจมนะครับ จุดที่น้ำ
น้ำมันก็ถึงแค่ตรงไอ้ตรงนั้นไปแล้วเนาะ
ท่วมเยอะที่สุดในอำเภอแม่สายนะครับจุดนี้นะครับนี่น้ำท่วมถึง
เนี่ย ระดับน้ำมันท่วมเห็นอะตรงเป็นห้อยน้ำมันอะ
เกือบถึงชั้นสองนะครับ ถ้าน้ำมานะครับ ช่วงช่วงน้ำท่วมนะครับ ตรงทางฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งพม่า
ในฝั่งพม่า
ตอนนี้เขาก็กำลังสร้าง กำแพงอยู่นะครับ น้ำท่วมหมดนะครับฝั่งนั้นนะครับ